สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องครูฝึกตัวดำกับชีวิตชิดธรรมชาติ วันนี้เป็นการเข้าค่ายลูกเสือ วิสามัญนะครับ ของน้องๆระดับชั้นม.4 โรงเรียนสวนผึ้ง นะครับ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการเข้าค่ายพักแรมนะฮะ เมื่อกี้ไปตรวจดูความนอนน้องบางคนยังไม่นอนก็เดี๋ยวก็ช่วยเขาออกกำลังกายก่อนนอนนิดนึง <laughs> วันนี้บรรยากาศการฝึกเป็นไงไปดูกันดีกว่าครับ มืดหน่อยนะฮะ
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตาม ลง วัดพยาหัต ต่อเนื่อง
มาเลยครับหมู่ต่อไปมาเลยครับ
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
หมู่ต่อไปมาเลยครับ
ต่อเนื่อง
หมู่ต่อไปต่อเลยครับ
พูดกับเสือไม่ต้องมาพูด ต่อเนื่องเลยนะ
อันนี้แพ้หนูแพ้ยุงใช่ไหม แพ้ยุงใช่ไหมเราอะ เดี๋ยวจะได้เอาสเปรย์กันยุงไว้ให้ ค่อยๆค่อยๆระวังระวังระวังล้มระวังล้มค่อยๆโอเค มาเลยโอเค ระวังหมวกครับระวังครับระวังศีรษะนะครับ ก้มศีรษะโอเค ไขหน้าต่างมันมีกวนตีนกวนตีนกระโดดเกาะได้เลยโรเบิร์ต ระวังรากไม้นะครับ ลูกเสือระวังรากไม้นะฮะ เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร ที่ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลิกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโย
ขอชมพวกเรานิดนึงว่าพวกเรามีความเข้มแข็งใช้เป็นอะไร เสือแล้วถ้าเป็นลูกเสือสามัญเนี่ยลูกเสือสามัญสามัญผู้ใหญ่ เป็นลูกเป็นอะไร หรือเราเป็นลูกเสือเป็นใหญ่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือลูกเสือวิสามัญ ถ้าก้าวต่อไปอีกก็เป็น นะเป็นวิทยากรแล้ว นั้นในนามของแก่งกระจานริเวอร์ไซด์ค่ายลูกเสือแก่งกระจานริเวอร์ไซด์ ขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่ค่าย ที่มีความมาตรฐานส่วนใหญ่จะเป็นค่ายของลูกเสือต่างประเทศใช่ไหมครับที่มานี่ นะ อยากแจ้งพวกเราว่า วินาทีนี้ต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนถึงจบ คณะวิทยากรจะมอบ กิจกรรมดีๆให้พวกเรา ทุกกิจกรรมนะครับเป็นถือว่าเป็นกิจกรรมของลูกเสือวิสามัญของกิจกรรมลูกเสือที่จัดมาให้พวกเราแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้
ใครมีหน้ากากอนามัยเดี๋ยวใส่ด้วยนะ
ขอทุกคนทำใจเพราะเราไม่ได้อยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวป้องกันฝุ่น
ตื่นนอนพับต้องขอตามพ่อแม่เราไม่ต้องแล้ว มาอยู่ที่นี่เป็นระบบ โดยเฉพาะนายหมู่หัวหน้าหมู่ ทีมทุกคน เราเป็นนายหมู่หัวหน้าหมู่ เราต้องรับผิดชอบ ความรับผิดชอบที่คุณครูเขามอบมาให้ทุกคนต้องทำทุกอย่างตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายพรุ่งนี้คืนนี้ หน้าที่อันดับแรกคือที่ได้รับความมอบหมายจากคณะวิทยากรและคุณครูที่มอบให้พวกเราคือนายหมู่ขับรองนายหมู่ แต่ทำอะไรแล้วแต่นายหมู่หัวหน้าหมู่ต้องรับผิดชอบ ดูใครครับดูใครดูตัวเราก่อน แล้วก็ดูสมาชิกแต่งตัวเรียบร้อยไหมก่อนที่จะรับการตรวจเราเรียบร้อยไหม เราไม่ว่าสมาชิกนะครับเราไม่ว่านายหัวหน้าหมู่ ในค่ายนี้นะครับ เราจะต้องอยู่ในระเบียบ มีวินัยสะอาดอดทนไม่บ่นตรงต่อเวลานี่คือหัวใจของค่ายนี้ หวังว่าทุกคนคงจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ แต่วันนี้ การปิดค่ายการอบรม ครับเช้าวันนี้คงคุยกับพวกเราอยากให้พวกเราได้ตระหนักและตื่นตัวนิดนึง ครับเพราะเราเป็นลูกเสืออยู่แล้วสำหรับคืนนี้ เรามีกิจกรรมดีๆที่พวกเรา ได้รับ แล้วก็อยากให้พวกเรา คิดจริงๆคิดในใจว่าเราจะทำต่อไปในอนาคตอย่างไรบ้าง สำหรับตัวเราเพราะมันแตกต่างกับลูกเสือสามัญสามัญส่วนใหญ่โดยที่ ครับเช้าวันนี้คง ปกติคงจะ ปราศัยไว้เพียงเท่านี้ ฟังนัดหมาย สวัสดีครับ
นัดหมายนะครับ ไม่ต้องพูดตาม นัดหมายฟัง บ่ายโมงครึ่งเจอกันที่ เมื่อครูสั่งให้รับประทานได้ ให้ยื่นมือไปข้างหน้าและกล่าวคำว่า เชิญรับประทาน
ไหล่เอวมือหัวไหล่เอวมือหัวไหล่เอว วันที่มาพุทธมงกุฎเกล้า ชาวประชาขอกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึกนึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาโก ลูกเสือสร้างความดีเทิดศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ตั้งใจมอง เราลูกเสือ ของดี กัน เธอและฉันพบกันสวัสดีอ้าวสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ และฉันพบกัน เดี๋ยว เอางี้ดีกว่านั่งอ่ะ เวลาคนไทยเวลานั่งสวัสดีกันมันไม่สุภาพมายืนขึ้นมา ได้ยินเสียงสัญญาณให้เปลี่ยนคู่ให้เราเปลี่ยนคู่ห้ามซ้ำคู่เดิมนะใครซ้ำคู่เดิมเต้นตุ๊กแกมาหัวพร้อม สองไก่ไว้ กางขาออกย่อเข่าลง พร้อมไก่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 
ไม่เอานะ นะครับ โอเค นะอ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาจะอธิบายเรื่องการทำอาหารเล็กน้อยสั้นๆว่า ทำรังสรรค์อะไรก็แล้วแต่เลย สวมวิญญาณเชฟอ้อยไปเลย นะ ใครจะเป็นหม่อม ก็นั่นเลยนะครับ สวมวิญญาณลงไป คนที่เหลือไม่ใช่ว่าไม่มีหน้าที่ต้องช่วยกัน อ่ะคราวนี้จะเพื่อเป็นการเดี๋ยวจะเกิดปัญหา เหมือนเด็กน้อย เนื่องจากว่าเป็นห่วงสุขภาพสุภาพสตรี ค่อนข้างที่จะเป็นสาวแล้วจะดูแลสุขภาพดูแลหุ่นเพราะฉะนั้นอาจจะกังวลว่าเอ๊ะทานเยอะไปเดี๋ยวจะอ้วน อะไรอย่างนี้ นะครับ ผู้ชายเรากินจุอยู่แล้วเราต้องใช้พลังงาน นะ เป็นห่วงน้องเนี้ยเพราะว่า เคยมี ปรากฏว่าทำกับข้าว เป็นห่วงเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะเสียทิ้ง ปรากฏสุดท้ายไม่อิ่มหิวโซเลยตกกลางคืน เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่ให้ไปเขาไปเลยนะครับไม่ต้องเหลือ เมนูผักเผือกอะไรทำไปให้หมดนั่นแหละ นะ เผลอๆจะไม่พอทำจริงๆทำอร่อยมื้อนี้จะบอกเลยมื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยมาก จริงๆไม่พอกินหรอกเชื่อผมดิ นะอ่ะคราวนี้ นะครับ ใส่ให้หมดเลยเพราะว่าเขาให้มาไม่เยอะหรอกเขาให้มานิดเดียว เพราะนั้นถ้าไม่พอถ้ากลัวรสชาติไม่เข้มข้นก็บอกแม่ครัวก็ขอเพิ่มได้ น้ำที่ใช้ประกอบอาหาร เราจะให้เป็นน้ำถังนะครับจะมีน้ำถังให้ถังสีฟ้า
นี่ผัดผักนรกแตกนะเนี่ย
วาง รู้แล้วไม่ต้องเคลียร์ หนูหันมาทางนี้หนูหันไม้ ไม่ร้อนหรอกลูก ไอ้หนูเอาหมูใส่ลูก หมูลูก ใส่เลย เอาหมูใส่ดิลูก
เมนูไข่เสร็จแล้วใช่ไหม
ใจเย็น
เอาผักเลยผักเลยผักเลย ไก่จะใส่อีกก็ได้หรือจะทำ3 เมนู แต่เดี๋ยวนะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ตรงนี้ออกมาก็ดีแค่นึงที่มันบางอ่ะ
เธอ อันนี้เดี๋ยวครูจะไปลง YouTube นะลูก จัดไป
Okay.
ไม่หมด สามฟองอ่ะ มาแล้วกูคนหน้าให้เลือกไปแล้วไอ้เหี้ยมึงมันตอกแล้วมันถามไม่เสร็จเลยมันตอกแล้ว
วางก่อนวางก่อนลูกวางก่อนเลยเออ อันนี้เจียวไข่ไปยัง บอก
ถ่ายรูปวิดีโอค่ะ ได้ยังรสชาติอ่ะ
ปรุงรสยังปรุงรสยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ปรุงเสร็จแล้วชิมรสยัง โอเค
แล้วก็เสร็จแล้วด้วย
ไข่เจียวอะไรเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
เสร็จหมดแล้วค่ะ เอาให้ผักสุก เอาให้ผักนิ่มๆก่อน
ไปล้างไปล้างถ้าเกิดใส่ไม่พอไปล้างเพิ่ม นี่ เดี๋ยวครูจะไปลง YouTube
ลงค่ะ ไปค่ะ อร่อยมากค่ะเลิศเลิศเลิศ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง จะวนรอบกระทะก็ได้ลูก น้ำเยอะไปนิดหนึ่งนะน้ำเยอะไปนิดหนึ่ง
ไข่เหลือฟองหนึ่ง
สวย เออเออ
ไข่มาเยอะๆจ้า ถ้ามันจะสี่ห้าต้นลมเดี๋ยวมันเหนื่อย
ไข่ของกับข้าวของฝีมือน้องๆจากโรงเรียนสวนผึ้งนะฮะราชบุรี หน้าตาดีสุดในโรงเรียนก็แบบนี้นะฮะ นี่ฮะดูฮะ น้ำมันจะหกมาหาครัวลูก โอเคป่ายไปเจอตรงนู้นลูกป่าย เอาเราทำท่าอย่างเงี้ยเจอทำท่าอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ
นาลี ปาชี ศิลาบัตร แต่ปัจจุบันนี้ เหตุการณ์ของโลก ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคนเรา โดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาว ก้าวลงไปสู่ความหายนะ ลงสู่ห้วงเหวที่ต่ำ นั้นมีเพิ่มขึ้นมากมาย อาทิเช่น ยาเสพติด วงบิลเลียด สถานเริงรมย์ สำหรับเที่ยวกลางคืน มีบาร์ไนท์คลับ คอฟฟี่ช็อป
หมดหมด ถ้าไม่งั้นนะแก้ปัญหาโดยการนั้นเลย เดี๋ยวเตรียมใครก็ได้เปิดในเน็ตอะเปิดในข้อบังคับอะ ที่ส่งให้อะนะ แล้วเปิดในนั้นนะเปิดข้อ91แล้วอ่านผ่านมือถือเลย
หัวเราะ ขอให้ท่าน ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ท่าน และเดี๋ยว ครับ น้อง เหยียบน้องที่ว่างด้วย ขอให้นั่งคนเดียวครับอย่า กระจายนะครับอย่านั่งเป็นกลุ่มครับขอให้นั่งคนเดียวครับ ช้าๆครับ
ว่า เตรียม ให้พร้อม นะครับ เรือก็สามารถนะครับ วิ่งได้นะครับ
การเข้าประจำกอง ในกองของท่าน มีจำนวนทั้งสิ้น 226 คน บัดนี้ พร้อมแล้วครับ
ดีที่สุด เพื่อเป็นผู้มีเกียรติ มีสัจจะ มีความซื่อตรง ในงานทั้งปวง พร้อมที่จะปฏิบัติชอบด้วยกาย วาจาใจ ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ให้ตอบว่าใช่ครับหรือค่ะ เจ้าคิดรอบคอบดีแล้วหรือว่า เจ้าพร้อมที่จะเข้าเป็นลูกเสือวิสามัญ ถ้าใช่ให้ตอบว่าข้าคิดรอบคอบดีแล้ว เจ้าเข้าใจหรือไม่ว่า คำว่าบริการนั้น หมายความว่า ตลอดเวลา เจ้าจะต้องมีใจหนักแน่นต่อผู้อื่น ทุกคนและเจ้าทำดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ถึงแม้ว่าการช่วยเหลือนั้น ไม่สะดวกหรือไม่เป็น ขอให้พวกเรานะครับกล่าวตามพร้อมกันนะครับ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ มีสามข้อครับเชิญปฏิบัติสามข้อ
ไม่หัวเราะครับ ไม่หัวเราะครับ ไม่หัวเราะ
หลังจากนั้นครับลดมือลงครับ